สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนกันยายน 2563 นะคะ การทำนายก็จะแบ่งออกทั้งคนโสดคุยกันอยู่คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็คนที่สถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามือที่3นะคะ แล้วก็ความรักของคนส่วนใหญ่โดยทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ แต่ก็อย่าได้คิดมากไม่ว่าไพ่จะออกมาดีมาร้ายอย่างไรก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้นำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไปแก้ไขจะดีกว่านะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณและก็คนรักมากกว่าในการตัดสินใจสำคัญที่สุด การทำนายก็สามารถสลับกันได้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ลองดูซิว่าตรงที่คุณหรือว่าตรงที่คนรักนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็ฝากข้อความเอาไว้ได้นะคะ ยินดีเสมอ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะได้ยินเสียงคืดๆบ้างนะคะ เพราะว่ามีแมว2ตัวนะคะ ตัวใหญ่ นอนหลับแล้วกลเสียงดังนะคะเราก็มาดูกันซิว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ มองไพ่โดยรวมแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ แต่อันนี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นไพ่ใบแรกของคุณ Tower นะคะ Devil ได้ The World 9 ดาบ The Empress 10 ดาบ 3 ดาบ 6 เหรียญ พระราชาถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่สรุปของคุณ 5 ไม้เท้านะคะ มองภาพไพ่ไม่ค่อยสบายใจเลยอะ่ะ เพราะว่ามีไพ่หลายใบที่ไม่ดีเลยนะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมนะ มองว่าในหลายคน มีการจบไปเลยนะคะ เหมือนก็มีการจบหรือว่าเพิ่งจบกันไปใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ คล้ายๆว่าความรักคุณจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหมือนกับว่า มีการหักหลังทรยศถูกแทงข้างหลัง หรือว่าความรักพังแบบไม่เป็นท่านะคะ ทางใครทางมันน่ะ เหมือนกับว่าความรักในหลายคนอาจจะถึงทางตัน ปัญหาเกิดจากมือที่3หรือว่ามีเรื่องอะไรลับลมคมใน เพราะว่าได้ไพ่เดวิลนะคะ เหมือนกับว่าความรักอาจจะเปลี่ยนแปลงไปถ้าไม่คุณก็เข่านะ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันได้ เหมือนกับว่ามีการปันใจไปเป็นอื่นนะคะ เพราะว่าเดวิลขึ้นลับลมคมใน รักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่า เป็นรักเป็นความรักที่เป็นลับซับซ้อนนะคะ มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นน่ะ ถ้าไม่คุณก็เขานะ แล้วก็สุดท้ายเหมือนกับว่าเป็นไพ่แตกแยกนะคะ มีการแตกหักเสียความรู้สึกผิดหวัง หมดกำลังใจนะคะ เพราะว่า10ดาบขึ้นแล้วก็ Tower อ่ะ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณน่ะได้5ไม้เท้า5ไม้เท้ามองว่ามีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาที่ ขัดแย้งไม่ลงตัวนะแล้วก็มีความทุกข์ใจค่อนข้างสูงนะคะ ได้3ดาบ เห็นไหม3ดาบเป็นปัญหา ของคน3คนน่ะ ที่ มีความเจ็บปวดทั้ง3คนเลยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นความรักระหว่างคน3คนแต่คนที่เจ็บปวดที่สุดคือคุณนะที่อยู่ตรงกลางนะคะ เหมือนกับว่ามีความอ้างว้างโดดเดี่ยวกินไม่ได้นอนไม่หลับในช่วงนี้มีปัญหาหนักๆที่คิดมากนะคะ ส่วนคนโสดที่ไม่เจอใครนะคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ไม่เจอใครอ่ะจะมีคนทางไกลเข้ามานะคะแต่เนี้ยต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ ว่าเขาว่าชัวร์ใช่ชัดเจนจริงไหมเพราะว่าได้ไพ่ Devil 3ดาบ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้อาจจะมีลูกมีเมียหรือว่ามีสามีอยู่แล้วก็ได้เพราะว่าเขาได้ The Empress นะคะอาจจะมีลูกมีเต้า แล้วก็เข้ามาโกหกว่าไม่มีใครหรือว่าเป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อหรือไว้ใจทั้งหมดนะคะเขาอาจจะโกหกคุณอยู่ หรือถ้าคุยกับคุณก็จริงแต่อาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอาจจะคุยกับคนอื่นด้วย ยังไงก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจในภายหลังนะคะ ยังไงก็เผื่อใจเอาไว้เจ็บบ้างก็เป็นการดีนะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจสำหรับภาพลักษณ์ภายนอกที่เขามาสร้างภาพนะคะเพราะว่าในบางครั้งความรักเข้ามาอาจจะเป็นการสร้างภาพมากกว่านะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้มองว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะ ห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้นก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะเพราะว่าได้5ไม้เท้า10ดาบ Tower ขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนดีเกินไปอ่ะ หรือเขาอาจจะไม่ดีพอนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นปัญหาโลกแตกนะคะ หรือบางคนถ้าอยู่ด้วยกันเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ต้องอดทนอดกลั้นเพื่อลูกเพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ ทั้งความรักอาจจะมีอะไรที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บางคนก็ต้องทนเพื่อลูกนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่อ่ะ เหมือนกับว่าคุณน่ะถอดใจแล้วนะเกี่ยวกับปัญหาความรักนะคะ บางคนคุยกันอยู่มีความรักทีไรก็ไม่ได้อย่างใจทุกทีนะคะ เหมือนกับว่า อกหักผิดหวัง หรือว่าความรักอาจจะถูกเทแบบไม่เป็นท่า หรืออาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าถูกหักอกบ่อยๆอ่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เหมือนกับว่าอกหัก ช้ำรักบ่อยๆนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งๆคุณก็เป็นคนสวยคนหล่อเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าภาพไพ่เป็นการนอกใจเป็นการปันใจมากกว่านะ ที่ทำให้ความรักเกิดความเจ็บปวดนะคะ มองไพ่โดยรวมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะทั้งคนโสดคนคุยกันอยู่หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขอให้ไตร่ตรองดีๆนะคะ ขอให้นึกถึงคุณงามความดีของคุณและก็คนรักที่ ทำร่วมกันมานะคะ ขอให้นึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำร่วมกันมา แล้วก็พยายามเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันบ่อยๆแล้วก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็เป็นการดีนะคะ ขอให้เวลาขอให้โอกาสแล้วก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นการดีที่สุดนะคะเพราะว่าความรักไม่มีใครราบรื่นลงตัวเสมอไปนะคะ แต่อยู่ที่ใจของคุณและคนรักมากกว่าในบางครั้งคู่แท้ในหลายๆคนอาจจะถามมาว่าคู่แท้มีจริงไหมแม่หมอก็ตอบได้เพียงแค่ว่าคู่แท้อยู่ที่ใจแล้วก็จิตใต้สำนึกมากกว่านะคะ คู่แท้นั้นอยู่ที่จิตใจแล้วก็สามัญสำนึกของแต่ละคนมากกว่านะคะ ไม่ได้อยู่ที่ไพ่หรือว่าที่ดวงนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนโสดถ้าคุณ อยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะเพราะว่ามองภาพไพ่ไม่ค่อยดีนะคะแม่หมอไม่อยากให้คนหลายๆคนเสียใจเพราะความรักนะคะ คุณยังมีโอกาสแล้วก็มีเวลาอีกเยอะนะในการที่จะเลือกคนที่ดีที่ใช่ในชีวิตอนาคตวันข้างหน้านะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าเจาะลึกคนโสด คนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็มือที่3ล่ะ ความรักมีปัญหาจริงไหมหรือว่าในหลายคนอาจจะมีความรักที่ดีอยู่ก็ได้เราก็ไปเจาะลึกกันเลยเริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่พระนะ มองว่าคุณน่ะ เหมือนกับว่าปลงปล่อยวางทำใจนะคะหรือว่ายอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะปลงได้แล้วก็ได้นะคะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะเพราะว่าภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณปล่อยวางเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณมองว่าเขาว่าเนื้อหอมฟุ้งฟิ้งเลยนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ฟุ้งฟิ้งนะใครเห็นใครก็ชอบนะคะมีณเมตตานะเหมือนกับว่าคนรักคุณมีณเมตตามหานิยมผู้คนชื่นชมชื่นชอบนะคะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลง อาจจะมีเสน่ห์เนื้อหอมมีคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็เลยต้องทำใจปล่อยวางนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณน่ะบอกได้เลยว่า คุณไม่สามารถปล่อยวางเหมือนกับตัวตนคุณได้นะตัวตนของคุณน่ะเหมือนกับว่าปล่อยวางได้แต่จริงๆแล้วใจของคุณน่ะเห็นไหม พังยับเยินเลยนะคะ ค่อนข้างมีจิตใจที่ร้อนรุ่มกุ้มอกกุ้มใจนะคะ ใจของคุณเป็นทุกข์นะคะ ไม่สามารถปล่อยวางได้เหมือนกับตัวตนนะเพราะว่าจิตใจของคุณน่ะ เหมือนกับว่า ร้อนรุ่มกุ้มอกกุ้มใจในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าโมโหหุนหันพลันแล่นหรือไม่ก็ใช้แต่อารมณ์ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะส่วนด้านความคิดความรู้สึกของ แฟนคุณบอกได้เลยว่าเขาอึดอัด หรือไม่ก็มีเรื่องเครียดๆอยู่เหมือนกันนะคะมีความกดดันอึดอัดเครียดๆนะคะ คุณอาจจะใส่อารมณ์กับเขาก็ได้หรือว่าใช้คำพูดที่ทำให้เขาเสียความรู้สึกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นนะแต่ลักษณะเขาก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณมองว่าคุณก็รักเขานะก็ยังให้อภัยเขาอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ยังให้โอกาสให้เขากลับมานะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อนะคะ ส่วน ความสัมพันธ์ของคนรักคุณบอกได้เลยว่าเขาก็รักแล้วก็เลือกคุณนะคะ เขายังรักแล้วก็รอคอยคุณแล้วก็เลือกคุณนะเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะคะถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีใครหลายคนเข้ามาแต่คนที่เขาเลือกแล้วก็รักก็คือคุณนะคุณไม่ต้องคิดมากไปนะคะ แล้วก็พยายาม อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ ควรที่จะพูดคุยและประนีประนอมถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันจะดีกว่านะคะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ มองว่าเขาอะยังรักแล้วก็เลือกคุณนะคะแล้วก็รอคอยคุณส่วนคุณก็ยังให้โอกาสเขาต้องการให้เขากลับมารีเทิร์นปรับความเข้าใจเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับคนโสดคุยกันอยู่นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างมาดูซิตัวตนของคุณเครียดมากมายนะคะขอให้ใช้สติมากๆนะลักษณะเหมือนกับว่าคุณอดทนอดกลั้น มีปัญหาอะไรหนักๆเข้ามาผูกมัดหรือว่ามีปัญหาอะไร ที่อึดอัดอัดอั้นตันใจนะคะลักษณะเหมือนกับว่าคุณ เครียดๆนะคะส่วนตัวตนของ คู่ของคุณมองว่าเขาสบายๆนะเห็นไหมละล้าละล้าเลยนะคะ ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆกันนะไม่ว่าจะสีเสื้อผ้าหรือว่า มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน แต่เพียงแค่ว่าการกระทำหรือว่าความคิดอาจจะ แตกต่างกันนะคะ คุณน่ะค่อนข้างเครียดคิดมาก มีความวิตกกังวลใจ กุ้มอกกุ้มใจ แต่เขาว่ามีความสบายใจ มีความสุข ไม่มีความทุกข์เหมือนคุณนะคะ คล้ายๆว่าเขาปล่อยวางได้นะ แต่คุณน่ะปล่อยวางไม่ได้นะคะ มีความทุกข์อะไรก็เก็บเอาไว้กับตัวนะ แต่เขาว่าเหมือนกับว่าปล่อยทิ้งไปนะคะ ทำใจแบบเบิกบานนะคะ เห็นไหมมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณแน่นอน เห็นไหม ระเบิดอารมณ์เต็มที่เลยนะคะ ไพ่ใบเนี้ย แล้วก็มักจะใช้คำพูดที่ทำให้เขาเสียความรู้สึก หรือว่าในช่วงนี้คุณ โมโหบ่อยๆนะคะ หงุดหงิดงุ่นง่าน มีความว้าวุ่นวุ่นวายใจเกิดขึ้นนะคะ ร้อนรุ่มกุ้มอกกุ้มใจ หาความสบายใจไม่ได้นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณ เขาแฮปปี้มีความสุขเหมือนกับตัวตนเขานะคะ ส่วนคุณน่ะ มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจเหมือนตัวตน ส่วนคู่ของคุณน่ะ สบายใจเห็นไหมแฮปปี้อยู่ดีมีความสุข ลักษณะเหมือนกับว่าเขายิ้มล่าเลยนะ เหมือนกับว่าหัวเราะที่หลังดังกว่านะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณน่ะ ไม่ว่าความรักจะดีหรือไม่ดีก็โทษกรรมโทษเวรนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่า จะดีไม่ดีก็โทษแต่กรรมโทษแต่เวรนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่การกระทำระหว่างคุณแล้วก็คู่มากกว่านะ ไม่ได้เกี่ยวกับเวรกรรมนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่คิดมาก เก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดนะคะ เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ทั้งๆเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้จิตใจของคุณน่ะเป็นทุกข์ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคู่ของคุณน่ะ เขาก็รักคุณเอาใจใส่ดูแลคุณทุกอย่างนะ พยายามเอาใจใส่ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความห่วงใยมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ หรือถ้าบางคนที่หันหลังให้กันห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น มองว่าคู่ของคุณก็ยังกลับมาหาคุณนะคะ เขายังรักลูกแล้วก็รักคุณนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีการ return กลับมานะ คุณอย่าเพิ่งคิดหรือว่าเครียดมากนะคะ ยังไงเขาก็ยังรักคุณแล้วก็ยังกลับมา หรือถ้าคนอยู่ด้วยกันเขาก็ยังห่วงใยคุณอยู่นะคะ เขามีความรักที่ดีให้กับคุณอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าคุณ อย่าให้เรื่องเล็กเรื่องน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กลายเป็นปัญหา เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานไม่ค่อยดีนะ ถ้าคุณใช้แต่อารมณ์หรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคู่มาก คุณอาจจะ มีความทุกข์ในภายหลังนะคะ ดีไม่ดีอาจจะมีการแตกหักกันเกิดขึ้นก็ได้ ยังไงขอให้ใจเย็นๆมีสติให้มากๆแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ ขอให้คุณใช้ธรรมะ เข้าเยียวยารักษาใจหรือว่าใช้ธรรมะเข้ามา บำบัดจิตใจนะคะ ขอให้คุณนะพยายามที่จะปล่อยวางให้ได้ปลงๆให้ได้นะคะแล้วก็ใจเย็นๆเพราะว่าไพ่พื้นฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังไงแม่หมอก็เป็นห่วงเป็นใยสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ แต่บอกได้เลยว่าความรักของคุณต่อให้มีปัญหาแค่ไหน ถ้าคุณและคู่พยายามที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้อภัยซึ่งกันและกันความรักนั้นจะกลับมาดีเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะขอให้ความรักเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีต่อกันนะคะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีการจบกันไปแล้วก็ตามแต่ความรักสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่3และความรักที่ไม่ชัดเจนหลักความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของแฟนคุณเครียดๆนะ เหมือนกับว่าเขามีเรื่องเครียดนะคะมีอึดอัด กดดันความรักไม่ก้าวหน้าเหมือนกับว่าความรักถอยหลังลงคลองมากกว่านะ หรือเขามีอะไรที่ไม่เปิดเผยกับคุณทั้งหมดนะคะ มีเรื่องอึดอัดใจอยู่ก็ได้ในช่วงนี้ เหมือนกับว่าเขาขาดกำลังใจ หรือว่ามีอะไรที่ ไม่บอกคุณทั้งหมดก็ได้นะคะ มีเรื่องเครียดๆอยู่นะแต่อันนี้ตัวตนของมือที่3เป็นอย่างไรมองว่าคุณน่ะ มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างดีเยี่ยมนะ คุณมีงานมีเงินดีแล้วก็มีเป้าหมายเกี่ยวกับชีวิตค่อนข้างดีนะคะ คุณมีการวางแผนมีเป้าหมายในชีวิต ในอนาคต ค่อนข้างชัดเจน ลักษณะคุณน่ะดูดีมีความสุขนะไม่ได้มีความทุกข์อะไรนะคะแต่แฟนของคุณกลับมีความทุกข์มากกว่านะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของเขามองว่าเขาอาจจะอยู่ห่างไกลหรือว่าไปไปมามาระหว่างคุณแล้วก็เขา หรือไพ่ใบนี้ในบางครั้งเขาก็หันหลังให้คุณนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณ ก็มีความกังวลใจหรือไม่ก็คิดมากนะในบางครั้งคุณทุ่มเททั้งกายแล้วก็ใจให้ความรักกับเขาเต็มที่แต่สิ่งที่คุณได้รับคือความว่างเปล่านะคะ และเขาก็ทำให้คุณคิดมากด้วยนะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าเขาอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเลือกอยู่นะว่าจะเลือกใครนะคะ จะเลือกคนของเขาหรือว่าคุณนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขารอคอยเวลาอยู่ว่าจะเลือกใครหรือว่าตัดสินใจยังไงดีนะคะแต่ในช่วงนี้เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจไม่ถูกนะว่าจะเลือกใคร ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับรักทางเลือกเข้ามา หรือคุณเองอาจจะมีเสน่ห์คุณอาจจะเลือกได้ก็ได้นะ เพราะว่า The Lover คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนมาตกหลุมรักหรือว่ามาชอบเยอะนะ ถึงแม้ว่าคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเขา เลือกคุณ คุณก็ยังเป็นตัวเลือกให้เขานะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขายังไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะ แต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ว่าจะเลือกใคร แนวโน้มความรักความสัมพันธ์มองว่าคุณและเขา ยังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่สามารถตกลงหรือว่าเคลียร์กันได้นะคะ ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนต่อกันนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไพ่ไม่ว่าจะออกมาดีมาร้ายในทุกๆคนในหลายๆคนนะ แต่มองว่าไพ่ก็ไม่ใช่ตัวตัดสินปัญหาเกี่ยวกับความรักของคุณเสมอไป แต่อยู่ที่คุณและคนรักมากกว่านะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็ การที่จะมีเหตุผลแล้วก็มีสติให้มากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ให้สู้ๆแล้วก็มีความรักที่ดีกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ